สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จและก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงในการต่อยมวยไทย แล้วก็ไปคว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมมวยสากลมาถึงสองสมัย นักมวยคนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือนาวาอากาศเอกยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรไปติดตามเรื่องราวและประวัติของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design สัญลักษณ์แห่งความห่วงใยจากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัย ตรีนิธิคาสศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ นาวากาศเอกยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรชื่อนี้ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดอดีตนักมวยไทยนักมวยสากลแต่ว่าคนที่ดูมวยไทยจะรู้จักในชื่อของวันเผด็จศิษย์ครูหมายก่อน
ครับ ครับ
สมัยที่อยู่ภาคใต้และต่อมาก็เป็นวันเผด็จผู้ครองฟ้า
ครับผม ครับ
นะครับแต่ว่าย้อนไปนิดหนึ่งครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าผู้พันวิทย์แล้วกันนะฮะผู้พันวิทย์นี่เป็นชาวจังหวัดอะไรครับ
ครับครับ อ่ะผมอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ฮะมีพี่น้องกี่คนครับ
มีพี่น้องเจ็ดคนครับผมเป็นคนที่ห้าครับ
ตอนเด็กๆมีแววไหมครับว่าจะโตขึ้นมาจะต้องเป็นนักมวย
คือว่าตอนเด็กๆนี่ผมนี่จะมีความชื่นชอบศิลปะมวยไทยอย่างมากนะครับแล้วก็มีหลายครั้งที่ผมนี่ ทำเข็มขัดกับรูปกระดาษแล้วก็มาติดที่เอวครับใฝ่ฝันอยากเป็นแชมป์
แชมป์
ตอนที่ปสามปสี่ปสองนะครับจะเป็นแบบนี้ตลอดนะ
ฮะ ฮะ คือจะบอกว่ากีฬามวยเนี่ยอยู่ในดวงใจอยู่ในสายเลือดเลยว่างั้นเถอะ
ชอบมากๆกีฬามวยครับ
ผู้พันวิทย์เริ่มต่อยมวยจริงๆตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ผมตอนนั้นก็รู้มันโตแล้วสมัยนั้นนะสมัยมันเกือบสี่สิบปีนะคือว่าโตก็สิบเจ็ดปีสิบหกปีนะสิบหกปีแล้ว
ฮะ แล้วยังไงฮะตอนที่ไปฝึกครั้งแรกเนี่ยไปฝึกยังไงฮะ
ฝึกด้วยด้วยตัวเองครับแล้วก็ไปเปรียบมวย
ครับ
ที่บ้านงานวัดเขาจะมีงานวัดจัดมวยขึ้นมาก็ประกาศให้วัยรุ่นไปเปรียบชกการชกมวย
อืม
ผมก็หนึ่งนั้นก็ไปเปรียบด้วย
ไปเปรียบมวยกับเขาเลย
เขาไปเปรียบมวยด้วย
ตอนนั้นได้พิกัดเท่าไหร่ฮะ
ก็ตอนนั้นสี่สิบห้ากิโลครับ
ครับ
พอได้คู่ปั๊บก็ชกชนะ ชกชนะก็เริ่มจะมีชื่อแล้ว
อ่าฮะ
ครั้งที่สองก็เปรียบอีกชกชนะอีกครั้งที่สามสิงห์พระบาทก็ชนะนอกอีก
โอ้โหไม่ธรรมดา
ทีนี้พอชนะนอกสามครั้งก็ครูสมหมายเรืองรัตน์ซึ่งเป็นค่ายมวยดังของอำเภอปากพนังก็เข้าไปฝากเนื้อฝากตัวกับค่ายศิษย์ครูหมายครับ
อ่า ฮะ ครับ
ก็เป็นวันเผด็จศิษย์ครูหมายตั้งแต่บัดนั้นมาครับครับ
ฮะ แล้วต่อยกี่ไฟฮะของศิษย์ครูหมาย
ก็เริ่มเริ่มต่อยศิษย์ครูหมายผมก็คือว่าการชกมวยของผมจะไม่เหมือนคนอื่นผมนี่คือว่าการชกมวยนี่ก่อนจะชกมวยนะผมจะเป็นคนดูมวยอยู่แล้วก็ จะเล่นพนันมวยมาก่อนพอมาเริ่มชกมวยปั๊บก็เลยทำให้มันเก่งเร็วอะ
คือรู้ทางมวยของชาวบ้านเขาได้ค่อนข้างดีว่างั้นเถอะ
ครับก็ชกแค่ประมาณสิบครั้งก็ได้เป็นแชมป์ภาคใต้แล้ว
ว้าว
เป็นแชมป์หลายรุ่นนะแชมป์ประมาณหกเจ็ดรุ่นภาคใต้ฮะทีนี้พอผมดังจากภาคใต้ก็รู้ข่าวถึงโปรโมเตอร์ใหญ่ทรงชัยรัตนสุบรรณนะ
ฮะฮะ
ทรงชัยก็ดึงเข้ามาเป็นมวยประจำศึกของของวันทรงชัย
ครับ ฮะฮะศึกวันทรงชัยนะฮะ
ครับครั้งแรกเลยผมจำได้ว่ามาชกกับจักรวาลเกียรติศักดิ์เสวันเมื่อสี่สิบปีแล้วเดิมพันหนึ่งล้านบาท
เมื่อสี่สิบปีเดิมพันหนึ่งล้านบาทนี่ถือว่ามหาศาลเลยนะ
มหาศาลครับ
ครับ
สี่ยกผมเป็นต่อห้าสิบหนึ่ง
ห้าสิบหนึ่ง
ครับยกห้าผมไปพลาดโดนศอกนับ
เอา
แพ้ฮะ
แค่ยกเดียวยกสุดท้ายแค่นั้นเองนะ
ยกสุดท้ายผมพลาดไปโดนศอกโดนนับเลยแพ้เดิมเสียหนึ่งพันหนึ่งล้านตอนนั้นทองบาทละห้าร้อยครับหลังจากนั้นผมก็
พอชกไฟนั้น
มาอยู่ที่ค่ายเพชรเมืองตราดของพันเอกนฤทธิ์รมยานนท์ซึ่งท่านเป็นโปรโมเตอร์ศึกเพชรตะวันออก
ครับ ฮะฮะ
ของเวทีมวยราชดำเนินครับ
ครับ
ครับ
แล้วต่อยอีกกี่ไฟฮะ
ก็ต่อยอีกหลายปีตอนนั้นหลายปีจนจบปริญญาตรีที่ราชภัฏจันทร์เกษมก็ต่อยจนว่าเป็นแชมป์ราชดำเนินลุมพินี
ครับ ครับ
รวมกันนะประมาณหกเส้น
หกเส้นเลย
หกเส้นหมายถึงว่าบางรุ่นนะผมได้สองครั้งก็รวมเป็นสองเส้นนะ
อ๋อครับแล้วเริ่มเข้าทหารอากาศได้ยังไงฮะ
เนื่องจากว่าตอนนั้นก็หัวหน้าผมก็เรียนจบปริญญาตรีที่ราชภัฏจันทร์เกษมพอดีทีนี้หัวหน้าค่ายก็นำไปฝาก
ครับ
กับเพื่อนของท่านคือท่านนาวาเอกอนนบวรวุฒิวิชาเวชที่เป็นเพื่อนกันนะ
ครับ
แล้วก็ผมก็ต้องสร้างชื่อโดยที่ว่าเปลี่ยนเป็นวันเด็ดผู้กองฟ้า ในเมื่อไปเป็นผู้กองฟ้าอยู่ในค่ายทหารก็ต้องต่อยสากลไปด้วยเนื่องจากเนื่องจากว่าค่ายเขา
มีชกชิงแชมป์ประเทศไทยมีชก
คิงคัพอ่าคิงคัพชิงแชมป์ประเทศไทยมวยสี่เหล่าทัพ
กองทัพอ่าครับ ครับครับ
ก็ต้องไปฝึกมวยสากล
อือฮึ
ก็ฝึกมวยสากลก็ได้เป็นตัวแทนทีมกองทัพอากาศเข้าชกมวยชิงแชมป์ประเทศไทยมวยคิงคัพสี่เหล่าทัพนี่ครับ
ฮะ
จนว่าติดทีมชาติไปแข่งกีฬาซีเกมที่อินโดนีเซีย
ครับครั้งแรกเลยไปที่อินโดนีเซียครับ
ปรากฏ ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยก็ได้เหรียญทองกลับมาและก็ท่านประธานมวยตอนนั้นก็ท่านพลอากาศเอกวรนาถอภิจารีท่านเป็นประธานมวย
ฮะ ครับ
ตอนนั้นท่านพลิกโผจากเกษตรจะเป็นผบทอเป็นวรนาถพอดี
อืม
ก็เลยมันก็สะดวกขึ้นครับ เนื่องจากว่าเราได้ตามหลักเกณฑ์แล้ว
<laughs> ครับ
นักกีฬาที่ได้เหรียญทอง
ฮะ
สามารถที่จะบรรจุเป็นนายทหารได้
ครับเริ่มเข้าไปสตาร์ทที่
เรืออากาศตรีเรืออากาศตรีที่กองพละ
เรืออากาศตรีเลยครับ ฮะ
ของโรงเรียนในเรืออากาศครับ
ก็ไปเป็นไปเป็นครูสอน
ไปเป็นครูสอนววิชาต่อสู้ระยะประชิดครับ
พละศึกษาหรือยัง อ๋อเข้าทางเราเลยเนี่ยฮะ
ครับ เข้าทางครับ
เราถนัดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถนัดอยู่แล้วครับ
กำลังสนุกเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับ
ครับผม ครับ
มาดูว่ายอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรคนนี้นะครับหลังจากที่เป็นวันเผด็จผู้ครองฟ้าต่อยมวยสากลเป็นแชมป์ซีเกมสองสมัยเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วง Hall of Fame ครับ
อยากจะจัดเองมากผมสมรักเพราะว่าผมคิดว่าตลอดว่าถ้าเกิดขึ้นนะจะต้องกำไรมหาศาลแต่ว่าเสียดายมากที่มันไม่มันไม่ได้มันไม่สนุกเพราะว่าผมนี่อายุมากกว่าสมรักมากเกินไปสิบสามปีครับ
โอ้เราต่างกัน ฮะ Hall of Fame สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design สัญลักษณ์แห่งความห่วงใยจากปตท.น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัย Chateau de Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าคุยกันสนุกมากๆเลยนะครับกับนาวาอากาศเอกยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรนะครับหรือว่าในนามชื่อนักมวยตอนนี้กลายเป็นวันเผด็จผู้ครองฟ้าแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
ต่อยมวยสากลได้แชมป์คิงส์คัพได้แชมป์ประเทศไทยได้แชมป์มวยทหารจนในที่สุดไปเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยต่อยมวยสากลในการแข่งขันซีเกมที่ประเทศอินโดนีเซีย
ครับ ครับ
ติดทีมชาติไทยครั้งแรกภูมิใจไหมฮะ
ก็ดีใจและก็ภูมิใจครับ
ฮะ
ครับ
หลังจากนั้นอีกสองปีก็ไปป้องกันแชมป์รุ่นเดียวกันไหม
รุ่นเดียวกัน
ฮะที่มาเลเซีย
ครับผม
ครับก็ไปได้เหรียญทองอีก
ครับนี่ก่อนที่จะไปไปมาเลก็ไปโอลิมปิกก่อนที่เกาหลีรู้สึกเกาหลีเกาหลีเกาหลี
อ๋อไปโอลิมปิกหนึ่งเก้าแปดแปด
หนึ่งเก้าแปดแปดครับ
ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้
กรุงโซลครับครับใช่ใช่
แล้วยังไงฮะไปถึงที่นู่น
ก็ผมตกรอบแรก
อืม
แต่ว่าแพ้นะเขาใช้ระบบการให้คะแนนผมแพ้สามกับสองยังจำได้ดี
ก็คือไม่ใช่แพ้แบบ
ไม่ใช่แพ้ขาดลอยเลยครับครับครับ
ขาดเลยฮะฮะ พอกลับมาก็ไปแข่งซีเกมที่มาเลเซียเท่ากับเป็นแชมป์สองสมัย
ครับครับครับ ครับ
ในการแข่งขันซีเกม
ครับแล้วก็ประกาศเลิกเลยฮะ
นะครับ อุ้ยทำไมเลิกเร็วขนาดนั้น
เลิกเลยเพราะว่าต้อง เลิกเลยครับเพราะว่ามารับราชการ
ฮะแถมที่สำคัญเห็นบอกว่าเป็นโปรโมเตอร์ที่หนุ่มมากเลยในยุคนั้น
ในระหว่างที่จัดมวยชอบมากชอบประกบมวยกับหัวหน้าคณะ ตอนที่ผมเลิกใหม่ๆเนี่ยผมจะต้องตระเวนจัดมวยอยู่ตามภูธรประมาณสักเจ็ดปีนะคุณตู่นะ
หาประสบการณ์ในการเป็นโปรโมเตอร์
ครับ
และในที่สุดก็ได้มาเป็นโปรโมเตอร์ใหญ่ของ
ได้มาเป็นโปรโมเตอร์ราชดำเนินครับครับ
ราชดำเนิน นะฮะใช้ชื่อว่าศึก
ครับ ยอดวันประเด็จ
ยอดวันเผด็จ
ครับ
จัดมาทั้งหมด ยี่สิบ ปี
ครับแล้วก็มีค่ายมวยค่ายมวยใช้ชื่อว่าลูกทัพอากาศและก็ที่ผมแปลกกว่าคนอื่นในขณะที่เป็นโปรโมเตอร์ผมยังมาต่อยมวยกับสมรักนะเมื่อปีที่แล้วนะครับครับครับ
ครับ อ่า ก็ใช่ใช่จำได้ฮะต่อยกันสองครั้งด้วย
ครับสองครั้งอะ
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจมาต่อยกับสมรักเพราะว่าสมรักรุ่นน้องหลายปี
ตอนนั้น คุณตู่นะตอนนั้นนะคือว่าวงการมวยตกต่ำมาก
ใช่
ผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าเออทำยังไงที่จะมีสิ่งแปลกใหม่ให้เกิดขึ้นกับวงการมวยอยากจะจัดเองมากผมสมรักเพราะว่าผมคิดว่าตลอดว่าถ้าคู่นี้เกิดขึ้นนะจะต้องกำไรมหาศาล
อืม อืม อืมอืม
เกิดขึ้นพับนะโอ้คนดูถล่มทลาย
มหาศาล
หกโมงปิดห้องตัวนะแต่ว่าเสียดายมากมันไม่สนุกเพราะว่าผมนี่อายุมากกว่าสมรักมากเกินไปสิบสิบสามสิบสามสิบสามฮะ
โอ้เราต่างกันต่างกันสิบปีสิบกว่าปี ครับแต่ว่าถามถามว่าสภาพร่างกายของของผู้พันวิทย์ยังถือว่าโอเคในในคนอายุระดับนี้
ก็เลย ก็ตอนนี้ก็ยังประกาศไม่ไม่ได้ท้านะยังยังหาคู่นะว่าถ้าต้องห้าสิบขึ้นไปนะ
ฮะ ถ้าห้าสิบขึ้นไปมาท้า
ผมพร้อมจะขึ้น
วันเผด็จได้เลย
สร้างสีสันบนเวที
ออกกำลังกายดูแลตัวเองยังไง
อ่าผมจะออกกำลังกายโดยก็ว่าหนึ่งการเตะฟุตบอลผมชอบเตะฟุตบอลเป็นหลัก
อ่ามีทีมมีทีมเพื่อนผู้พันวิทย์นี่อืม
มีทีมอะ ครับใช่ นอกจากเตะฟุตบอลแล้วจะสอนมวยให้กับข้าราชการให้นักให้นักเรียน
ฮะ ครับ ครับเห็นบอกว่าทำค่ายมวยอยู่แถวแถวซอยนวลจันทร์เป็นค่ายมวยดั้งเดิมที่ผู้พันวิทย์เนี่ยสร้างขึ้นมาแล้วปัจจุบันนี้ให้น้องชายทำแต่ว่าค่ายมวยค่ายนั้นเนี่ยไม่เก็บเงินคนไทยที่ไปเรียนอืมฮะ
ครับ อ่าผมทำค่ายมวยนี้มาสามสิบห้าปีแล้ว
เป็นไงฮะ
ตั้งแต่เลิกมวยใหม่ๆแล้ว
ครับ
แล้วก็ผมทำมายี่สิบห้าปีได้ประมาณนะ
ฮะ
แล้วก็ผมก็เลิกไปครับแล้วหลังจากที่ผมหยุดไปห้าปีผมก็ให้น้องชายคนหนึ่งคือทองดีน้อยสิทธิ์ผู้หมายมาทำต่อตอนนี้ใช้ชื่อว่าค่าย
ครับ
สิงห์ป้อมปราบบวกสสจุลเสนแต่ผม
อ๋อ
ให้ใช้แบบฟรีๆแต่ผมมีข้อแม้ว่า
ฮะ
ผมจะต้องมีใครมาเรียนมวยผมจะต้องไปสอนมวยแล้วก็ให้มาเรียนฟรีๆสำหรับค่ายนี้
ครับย้อนกลับไปนิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันน้อยไปหน่อย
ครับ
ตอนต่อยกับสมรัก
ครับ
ไฟแรกที่ต่อยกับสมรัก
ครับห้าล้านเจ็ดนะแพ้ห้าล้านเจ็ดเดิมพัน
ฮะ วันนั้นเป็นไงให้เล่าบรรยากาศย้อนกลับไปนิดนึง
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนต่อยกับสมรักแมตช์นั้นนะผมนะไปชกกับแสงเทียนน้อยในรายการกุศลหาเงินช่วยน้ำท่วมทีนี้มันเข้าตาเข้าตาสมัครพรรคพวก
ฮะ
โอ้ยทำไมร่างกายดีชกยังดีอยู่
อ้าวอ้าวอ้าว
พอต่อยสมรักปั๊บโอ้คนมันถือเดิมพันกันเยอะ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าการฟิตซ้อมของผมครั้งนั้นเนี่ยผมไปโหมมากเกินไปครับคุณตูนจนว่าผมร่างกายโทรมหมดเลยตอนนั้นมาต่อยกั้บสมรักก็เลยไม่ไหวครับ
โอ ก็เลยไม่ไหวเลยฮะ
ก็เลยไม่ไหว
อ่ะทีนี้มาแมตช์ล้างตาขอแก้มือ
ก่อนจะเม็ดล้างตาก็มาชกอีกกับทนายต่อยก็ต่อยโดยที่ผมต่อให้
ครับ
ผมมัดอย่างเดียวทนายต่อยได้ทุกอย่าง
ฮะ ฮะ
อ๋อผมชนะนอกยกสามครับพอชนะนอกก็มาคิดใหม่อีก
ต้องสู้สมรักให้ได้นะเออ
ต้องสู้สมรักให้ได้ก็ ให้สมรักต่อผมบ้าง
เออโอเค
โดยสมรักมวยสากลผมมวยไทยมันก็ผมก็ร่างกายก็มันอยู่ที่ร่างกายเรามาคิดได้ว่าเออเนี่ยความที่เราแก่กว่ามากเกินไปเนี่ยมันจะสู้ไม่ได้
ฮะ ฮะ อายุนี่เป็นอายุนี่เป็นอุปสรรคจริงๆฮะ
ก็มันก็เสมอกัน
ครับ
ครับก็เสมอกันครับ
ฮะแต่ว่าไฟนี้สนุกหน่อย
สนุกหน่อยสนุกหน่อย
อ่าได้สู้กันสนุกหน่อยนะฮะ
ครับครับ
ฮะแต่ว่าเป็นสีสันและทำให้วงการมวยบูมกลับขึ้นมาเลยทันทีนะ
ครับครับครับ
โอ้กำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะอาจจะต้องขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับมาดูว่าผู้พันวิทย์นะครับนอกจากจะมีฝีไม้ลายมือในเชิงมวยแล้วฟุตบอลไม่ธรรมดาสร้างทีมเพื่อนผู้พันวิทย์นะครับแล้วก็เตะการกุศลหาเงินรายได้ช่วยสังคมมากมายเหลือเกินสักครู่กลับมาคุยกันในช่วงของ
ครับ ครับครับ
To Beyond ครับเขาพัฒนาไปขนาดนั้นแล้ว
ฝรั่งมาน็อกคนไทยในเมืองไทยแล้ว
เยอะแล้วตอนนี้เยอะแล้ว
มวยเขมรมวยลาวมาชนะที่มวยช่องเจ็ดเยอะแยะไปหมด
เอาแล้วสิ
ครับ
เดือดร้อนแล้วสิ
ครับ
อ่าฮะ
ทีนี้คนไทยคนไทยยิ่งนิ่งนอนใจไม่ได้แล้ว
นิ่งนอนใจไม่ได้ ครับ To Beyond สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design สัญลักษณ์แห่งความห่วงใยจากปตท.น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัย โอ เอส Football Academy Back to the Basic Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงสุดท้ายช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าคุยกันสนุกมาก ๆ เลยกับผู้พันวิทย์นะฮะพอเลิกจากการเป็นนักมวยไปเป็นโปรโมเตอร์ประสบความสำเร็จในนามของทีมชาติไทยก็ยังเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยอยู่อีกหลายส่มัย
ครับ อาครับไม่ได้เป็นโค้ชแต่เป็นหัวหน้าควบคุมทั้งหมดทั้งโค้ชทั้งนักมวย
ประสบการณ์ตรงนั้นเป็นไงบ้าง
อ๋อก็มีมากมายครับประสบการณ์เพราะว่า
ฮะ
อืมคนเจ็ดแปดสิบคนต้องดูแลอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายนะ
เป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าได้สูงสุดเลยตอนนั้น
เออ
รู้เลยว่ามนุษย์นี่อืมมัน
คุมยากจริงๆไม่มีอะไรเหนื่อยเท่าการบริหารจัดการคน
คุมยากจริงๆครับคุมยากจริงๆอะ ผมนี่ผ่านเสือสิงห์กระทิงแรดมามากมาย
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมได้ประสบการณ์มากที่สุด
ครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้หน้าที่การงานในกองทัพอากาศเป็นไงครับ
ปัจจุบันนี้ก็ได้รับความกรุณาพระราชทานยศเป็นนาวากาศเอกที่ ตำแหน่งอยู่ที่กอรมนแต่มาช่วยราชการอยู่ที่กองวิชาทหารโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชครับ
ฮะ ครับ
และก็หน้าที่ก็เป็นผู้รับผิดชอบการต่อสู้ระยะประชิดของนักเรียนนายเรืออากาศ
ครับทำตัวอย่างสาธิตให้กับนักเรียนได้ดูอย่างสบายๆเลยนะครับ
ครับนอกจากนั้นก็ยังเตะฟุตบอลเป็นหลักฮะ
เนี่ยผมกำลังจะถามเรื่องฟุตบอลอยู่เหมือนกัน
ฟุตบอลนะ ครับ ครับ
ทีมเพื่อนผู้พันวิทย์เกิดขึ้นได้ยังไง
ก็เพื่อนประวิตรก็ผมก็เอาเฉพาะนักมวยเก่าๆแล้วก็เซียนมวยมารวมกันครับ
ฮะ ผู้พันวิทย์เล่นตำแหน่งอะไร
ผมก็ทุกตำแหน่งอะ <laughs> ทุกตำแหน่งตำแหน่งไหนขาดก็เล่นได้หมดนะ
ฮะ ครับทีนี้อย่างไงฮะชีวิตครอบครัวตอนนี้แต่งงานแล้วมีมีมีทายาทกี่คน
ก็สองคนครับ
ผู้หญิงผู้ชายฮะ
สองคนผู้ชายทั้งคู่ครับ
ไม่เป็นนักมวยเลย
ไม่เป็นนักมวยแต่ว่าเป็นเป็นชอบฟุตบอลเป็นกรรมการของสมาคมฟุตบอลนะเจนรบสุวรรณวิจิตรครับ
อ๋อนั่นลูกชาย
ครับฟุตซอลฟุตซอลนะ
คนโตหรือคนเล็กฮะ
คนโตครับครับ
แล้วคนเล็กล่ะฮะ
คนเล็กก็กำลังเรียนปีสี่ครับปีสี่
ฮะ ฮะคณะอะไรฮะ
พละเหมือนกันครับ
ทีนี้ผมถามอย่างนี้ฮะถามว่าถ้าเกิดมีเด็กๆวัยรุ่นอยากจะเป็นนักมวย ไม่ว่าจะมวยไทยหรือว่ามวยสากลก็ตามแต่เขาควรจะต้องยังไงเริ่มต้นยังไงฮะ
ก็อันดับแรกจะต้องเป็นคนที่มีใจรักในเรื่องมวย
ต้องชอบจริงๆนะ
ต้องชอบจริงๆจะต้องใจรักนี่คือความเป็นนักมวยที่จะเป็นนักมวยได้ดีคือต้องใจรักครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
และเป็นนักมวยนี่ผมว่ามันเป็นกีฬาที่ต้องมีความอดทนสูงมากเลยเพราะว่าตอนซ้อมก็เจ็บ ตอนแข่งก็เจ็บ
คือว่ามันเป็นสุดยอดของกีฬาผมบอกทุกคนว่าคุณเป็นนักฟุตบอลเล่นได้เก้าสิบนาทีนะคุณมาซ้อมมวยแค่สองยกก็ไม่ไหวแล้ว
ฮะ จริงป่ะฮะ
มันทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บทั้งทรมานทั้งโอ้ทุกอย่างครับ
มันเหนื่อยกว่ากันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นคนเป็นนักมวยนี่ผมจะรู้ว่าจิตใจคนเป็นนักมวยนี่สุดยอดของคนนักกีฬาคนเป็นนักมวยต้องอดทนจริงๆครับ
ต้องอดทนจริงๆนะฮะครับทีนี้ผู้พันวิทย์มีความรู้สึกไหมครับว่าวงการมวยในปัจจุบันเราเนี่ยผู้พันวิทย์มองว่าในอนาคตข้างหน้าการที่เราจะไปหยิบเหรียญในโอลิมปิกเนี่ยมันจะง่ายหรือยากขึ้นฮะ
ถ้าพูดถึงมวยสากลสมัครเล่นผมคิดว่า
ฮะ
ค่อนข้างจะยาก
ยากขึ้นทุกวัน
ค่อนข้างจะยากขึ้นทุกวันยากกว่าสมัยก่อน
ฮะ อ่า
เนื่องจากเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวตัวทีม A ไม่ได้เป็นทีม
ครับ
B ด้วยจะไม่ต้องเป็นทีม
ครับ
C แล้วก็มาทรมานอยู่
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในระบบการตัดสินนั้นมันก็ถ้าเราไม่เข้าถึงกรรมการยากแล้วแล้วก็มวยไทยเนี่ย ถ้าหากว่าได้เข้าแข่งขันในโอลิมปิกเมื่อไหร่นะมวยมวยไทยก็จะดังกว่านี้เยอะ
ครับ อืม
แล้วก็ผมอยากจะให้คนไทยครับได้รู้จักมวยไทยกันเยอะๆเพราะว่าเนื่องจากว่าขณะนี้
ครับ
คนทั่วโลกมาสนใจมวยไทยมาก
เขาพัฒนาไปขนาดนั้นแล้ว
ฝรั่งมาน็อกคนไทยในเมืองไทยแล้ว
เยอะแล้วตอนนี้เยอะแล้ว
มวยเขมรมวยลาวมาชนะที่มวยช่องเจ็ดเยอะแยะไปหมด
เอาแล้วสิ
ครับ
เดือดร้อนแล้วสินะฮะ
ครับ ทีนี้คนไทยคนไทยยิ่งนิ่งนอนใจไม่ได้แล้ว
นิ่งนอนใจไม่ได้ ครับครับสุดท้ายนี้นะฮะอยากจะให้ผู้พันวิทย์ขอบคุณ แฟนมวยชาวไทยที่ติดตามชมรายการนี้อยู่นะฮะแล้วก็คอยเชียร์คอยให้กำลังใจผู้พันวิทย์มาตลอดชีวิตการเป็นนักมวยแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์มวยด้วย
ครับ ก็ต้องขอบคุณคุณตู่ด้วยที่และก็น้องๆทุกคนที่ทำรายการเพราะว่ารายการนี้หมายถึงว่าเป็นรายการที่ย้อนยุคนักกีฬาเก่าๆ
ครับ ฮะ ใช่ครับ
ทำให้นักกีฬาเก่าๆได้มีกำลังใจมาเผยแพร่
คนไม่ลืม
ชื่อเสียงของตัวเองในอดีตบ้างเป็นการดีนะครับที่เรามาเป็นนักกีฬาแล้วก็กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ
จริงฮะ
แล้วก็เมื่อเราเป็นนักกีฬาแล้วเราก็เอาวิชาเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับประชาชน
ครับ
อย่าลืมนะครับคนไทยทุกคนเนี่ยศิลปะมวยไทยเป็นศิลปะประจำชาติไทยก็อนุรักษ์กันไว้นะครับแล้วก็ค่ายของผม เรียนฟรีครับ
ครับ
ไปเรียนได้ที่ซอยนวลจันทร์สิบหกครับ
ฮะ ท้ายที่สุดนะฮะทางรายการต้องบอกว่ารู้สึกปลื้มมากๆเลยนะฮะที่ผู้พันวิทย์ได้มาเล่าประสบการณ์แล้วก็ได้มาถ่ายทอดความรู้ให้เราได้รู้เรื่องกัน
ครับ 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 ครับ
ค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะฮะสุดท้ายนี้นะฮะทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานะครับนำไปสกรีนข้างหลัง
ครับ ครับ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 
Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าผู้พันวิทย์นะฮะเป็นฮีโร่ในดวงใจของเราและก็เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนมวยทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ ครับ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 
อีกการหนึ่งสบู่สมุนไพรอิงออน
ครับ
เป็นสบู่สมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
นำไปดูแลผิวพรรณได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับส่วนนี้เป็นตะกร้อนะฮะตะกร้อพรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับชอบชอบ ครับครับครับ
หลังจากซ้อมมวยเสร็จแล้วนะฮะเอาไปเตะนะครับ
ตะกร้อเล่นบ่อยฮะครับครับ
ซ้อมฟุตบอลก็เตะตะกร้อได้นะครับนะเอาไปทั้งห้าลูกเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับครับครับ ครับครับครับ
ส่วนนี้เป็นรูปนะฮะตอนสมัยที่เป็นนักมวย
โอ้ขอบคุณมากครับครับครับ
วันเผด็จนะครับ ชาโตเดอาร์ตนำไปใส่กรอบให้นะครับเอาไปประดับไว้
ครับผมขอบคุณมากครับครับครับ
ที่ห้องทำงานหรือว่าที่บ้านก็ได้นะครับวันนี้
ครับครับ ครับครับครับ
ทางรายการต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็
ครับ
จะตามดูสุขภาพของยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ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 
ขอขอบคุณนาวาอากาศเอกยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรอดีตสุดยอดนักมวยไทยแชมป์มวยสากลซีเกมหลายสมัยซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับเลยนะครับว่านักมวยคนหนึ่งสามารถที่จะรักษาสภาพร่างกายและก็ต่อยมวยได้จนถึงอายุ ห้าสิบ ปีนี่ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ ปตท น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษา พรีเมียร์ตะกร้อไทย ทิพยประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย ตรีนิธิคาส ชาร์เตอร์เดอะอาร์ต Silver Sport by Eureka โอ เอ แซด Football Academy และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะมาพูดคุยกันในรายการวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้รับคัดเลือกเข้ามา
เหมือนฝันเลยไหม
เหมือนฝันนะครับพูดแล้วขนลุกครับผม
<laughs>
ผมไม่คิดว่าผมจะ จิตมาได้ไกลขนาดนี้ครับ
มาได้ไกลขนาดนี้ อืมเป็นไงบ้างผลการแข่งขันครั้งนั้น
คว้าสองเหรียญทองในประเภททีมชุดและทีมเดี่ยวเลยครับครั้งนั้นครั้งครับครับเป็นถือว่าการแจ้งเกิดเต็มตัวเลยครับ
เราได้ลงทีมเดี่ยวด้วย โอ้โหทุกคนรู้จักชื่อพรชัยเขาแก้วเลย
ครับ